สวัสดีครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์ครับ จำหน่ายและติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ครับ ฟิล์มกรองแสง ลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ แล้วก็ลำโพงบลูทูธ ดี ไอ วาย วันนี้เดี๋ยวผมพามาชมหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นครับ เปิดตัวคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลย เราไม่หยุดที่จะพัฒนานะครับ ล่าสุดเราเพิ่งเปิดตัวเป็น พี่เบิ้มนะครับ ดีสายยกสายแบกสำหรับ ดี ไอ วาย รุ่นใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามา เปิดตัวมารีวิวตัวนี้หน่อยละกัน เป็นลำโพงบลูทูธนะครับตัวนี้ ลำโพงบลูทูธที่ออกแบบใหม่แล้วก็ปรับปรุงโฉม คัดความถี่ใหม่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าสีสันสวยงามเลยนะครับ เหลืองแดงเป็นตัวแรกที่เพิ่งผลิตออกมานะครับตัวนี้ ก็ลูกค้าท่านไหนที่ชอบก็สนใจสั่งได้สอบถามได้สำหรับรุ่นนี้ เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับ ราคาตัวนี้อ่าอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ ซึ่งจะมีการปรับโมแอมแล้วก็ ออกแบบสูตรตู้ใหม่นะครับรุ่นนี้ถือว่าเสียงออกมาดีมากครับตัวนี้ ไม่แพ้ลำโพงบลูทูธ ดี ไอ วาย เลยนะครับ ระดับเสียงที่ได้เบสกลางแหลมนี่ยืนหน้าตู้นี้มาเต็มครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมพามาเจาะรีวิวหน่อยแล้วกัน ตัวนี้ลูกค้าเป็น ตัวใหม่ที่เราเพิ่งผลิตออกมาเป็นตัวแรก เดี๋ยวผมพามาเจาะรายละเอียดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็รายละเอียดแอมที่ผมใช้ก็จะเป็นแอมตัวนี้ เป็นแอมบลูทูธ ดี สิบ โอ เค นะครับ เป็นแอมบลูทูธตัวที่ตลาดชอบใช้กันนั่นแหละ แต่ของผมจะเป็นตัวนี้จะเป็นแอมตัวใหญ่ แล้วก็ผมจะมี วายวงจรโมคาวปา แล้วก็ เพิ่มตัวนี้เพิ่มคาวปาเข้าไป แล้วก็เพิ่มเข้าไปให้กำลังขยายมัน ขับได้ดีขึ้น เพราะว่าถ้า standard ของมันแล้วอ่ะ เดิมๆแล้วอ่ะ มันไม่สามารถดันดอก sub ให้ดังได้ครับตัวนี้ เราก็เลยมีการโมวงจรใหม่ทำใหม่ ก็จะเป็นประมาณนี้ แอมบลูทูธตัวนี้ก็ถือว่าฟังก์ชันนี่ครบนะครับ ครบเลยเพราะว่า สามารถ เล่นได้หลายอย่างนะครับ บลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอส ดี card นะครับ ต่อคอม ต่อโทรศัพท์ได้หมด แล้วก็เสียบไมค์ร้องเพลงได้ด้วยนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือสายคาราโอเกะก็ร้องได้เหมือนกัน ปรับเบสกลางแหลมได้ครบตัวนี้ ถือว่าเสียงดีเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของตัวนี้เลยก็จะเป็นสามารถใช้ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้เลย แล้วก็เป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ กระบะเก๋งรถไถ แมคโคร สิบล้อใช้ได้หมดนะครับตัวนี้ ถือว่าครบเครื่อง แล้วก็อ่า รายละเอียดดอก รายละเอียดดอกตัวนี้ก็ผมเปิดให้ดู อ่า รายละเอียดดอกตัวนี้ ก็จะเป็นดอก sub แปดนิ้ว แปดนิ้วแม่เหล็ก แม่เหล็กร้อยสี่เก้าเลยนะครับแม่เหล็กใหญ่ตัวเนี้ย แล้วก็เป็นไว้คู่ด้วย หนึ่งดอก แล้วก็ กลางหกนิ้ว อีกสอง อีกหนึ่งคู่ แล้วก็แหลม สิบห้ามิลอีกหนึ่งคู่นะครับตัวนี้ ก็ แต่ละฝั่งของเราตู้เราจะดีไซน์ออกแบบให้คัดความถี่ของดอกได้ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดนะครับ ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ เพราะว่า fix ด้วยขนาดของมัน ขนาดมันก็จะบีบให้เล็กลงมานิดนึง แต่ก็พยายามทำให้มันคัดความถี่ได้ดีที่สุด ก็ ตู้เสียงกลางนี้ก็จะขั้นกั้นห้องอิสระเป็นตัว L แบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นกั้นห้องเป็นตัว L เหมือนกัน ซึ่งตู้เบสก็จะกั้นห้องแล้วก็จะเปิดความถี่ของเบสให้ได้ดีที่สุด แล้วก็จะมาใช้ pot เป็น pot กลม เพราะว่า pot กลมเอกลักษณ์ของเบสจะมีความละมุนมีความนุ่มกว่า pot เหลี่ยม pot เหลี่ยมจะเป็นเบสที่กระแทกเกินไป pot กลมจะเป็นเบสที่นุ่มละมุนมากกว่า แล้วก็เลยเลือกใช้เลือกทำเป็น pot เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็น sub แปดนิ้วหนึ่งดอก แล้วก็ กลางหกนิ้ว หกจุดห้า นิ้วสองดอก แหลมสองดอกครับตัวนี้ ตัวจะเป็นงานดีไซน์ประมาณนี้นะครับ ปิดตะแกรงแป๊บหนึ่ง อ่า งานก็จะดูเรียบๆเนียนๆประมาณนี้ ขนาดตู้ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ คนเดียวก็ยกได้สบายตัวนี้ ไม่ใหญ่แล้วก็น้ำหนักก็ไม่หนักนะ เบาอยู่ ถือว่าเบา ก็ตัวนี้ ถือว่า ทำผลทำเสียงออกมาได้ดีนะครับได้ครบเครื่องเสียงละมุนแล้วก็อิ่ม มี bandwidth เสียงที่กว้างเบสให้ bandwidth เสียงที่กว้างพอสมควรนะครับสำหรับ sub แปดนิ้ว ก็จะเป็น step สามดอก ก็การต่อของวงจรผมก็ไอ้ตู้แบบเนี้ยมันสามารถต่อได้สองอย่างคือหนึ่งแยกความถี่อิสระแต่ละดอก กับสองต้องการความดังแบบเดียว ต้องการความดังก็คือเอาทั้งหมดมาอนุกรมให้โหลดมัน พอดีแอมโหลดมันลงที่หนึ่งโอห์มแอมจะทำงานได้เต็มที่พอดี ถ้าต่อแบบนี้ทั้งสามดอกต่อเหมือนกันก็คือทั้งสามดอกเนี้ย ดังเหมือนกัน เบสดังเหมือนกลางกลางดังเหมือนเบสเหมือนกัน จะได้ในเรื่องของความดังมากดังครับถือว่าดังเลยแต่ถ้าในเรื่องของความเพราะ ความถี่เสียงที่แยกกันอ่ะมันจะมันจะทำไม่ได้มันจะได้ดังอย่างเดียวแต่ถ้าตัวเนี้ยผมเลือกที่จะต่อแบบเป็นแยกความถี่ก็คือเบสก็คือทำหน้าที่เบสกลางก็ทำหน้าที่กลางแหลมก็ทำหน้าที่แหลม ซึ่งเบสผมมาโหลดเหลือสองโอห์มซึ่งสองโอห์มก็กำลังแอมที่เราปรับแต่งมาหรือโมมา ก็ลงได้พอดีสองโอห์ม ถือว่าไล่ความถี่ได้สมบูรณ์ สมบูรณ์เลยแล้วก็รายละเอียดที่เราแถมไปให้ก็จะมีรีโมท สามารถปรับเสียง อี คิว เพิ่มได้ปรับแต่งเพลงได้เลือกเพลงได้ แล้วก็ตัวนี้เลยก็จะเป็นสาย สายสำหรับต่อไฟแบตเตอรี่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือรถมอเตอร์ไซค์ได้รถเก๋งอะไรได้หมดนะครับตัวนี้สิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ได้หมดแล้วก็จะมีสาย เอ ซี สำหรับเสียบไฟบ้านให้หนึ่งตัวตัวนี้ก็ถือว่าการใช้งานไม่ยากครับตัวนี้แล้วเสียงดี ก็ในราคานี้เราผมแถมไฟพร้อมสวิตช์เปิดด้วยนี่ เห็นไหมครับเป็นไฟหน้าตู้ พร้อมสวิตช์เปิดนี่เห็นไหม เรามีไฟให้ด้วยลูกค้าก็เลือกสีหนังเลือกสีไฟได้เลยนะครับในราคา สามพันห้าร้อย บาทพร้อมฟังเป็นงานตะแกรงแบบนี้แล้วก็ ป้ายชื่อร้านเรา ถือว่าคุณภาพเสียงดีนะครับตัวนี้ ดีเลย ในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ ลูกค้าท่านไหนต้องการแบตก็สามารถเพิ่มแบตเข้าไปได้นะครับแบตเราคิดสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเพิ่มแบตในตัว ตัวนี้ก็จะเบสก็จะทำให้พอร์ตลม ถือว่าสวยครับตัวนี้สวยเสียงดีในราคา สามพันห้าร้อย บาท ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้ เป็นตัวแรกที่เราเพิ่งเปิดตัวนะเป็นงานรุ่นใหม่ ก็เราไม่หยุดที่จะพัฒนานะครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์พยายามค้นหาแล้วก็ออกแบบรูปแบบต่างๆแนวต่างๆเพื่อให้ลูกค้าได้เลือกสรรได้ เลือกชมใครถูกใจแบบไหนก็สนใจก็ทักมาครับหรือโทรมาสั่งกับผมได้เลย ก็อันนี้ก็เป็นตัวแรกที่เราเพิ่งผลิตออกมาสำหรับรุ่นนี้ ก็ถือว่า ตัวนี้ถือว่า ผลงานดีนะครับเสียงดีมากตัวนี้ผมบอกเลยว่าเสียงดี ถ้าเทียบจากหลายๆรุ่นที่ทำมาตัวนี้ถือว่าไม่น้อยเลย เสียงดีครับเสียงดี bandwidth เบสกว้างครับตัวนี้กว้างพอสมควรฟังในบ้านหรือกลางแจ้งเล่นได้นะครับกลางแจ้งก็เสียงเบสชัดนะครับตัวนี้ เพราะว่าเราพยายามขยายห้องของเสียงเบสให้มันมีความถี่ แล้วก็ลงลึกได้มากที่สุดนะครับตัวนี้ แล้วข้างในก็จะแยกห้องอิสระ แล้วก็ตู้เบสแบบนี้ข้อสำคัญเลยก็คือลม การบริหารลมด้านในหรือว่าการอุดความแน่นหนาของลมเพื่อไม่ให้ลมรั่วเนี่ย อันนี้คือข้อใจความสำคัญนะครับ สำหรับตู้แบบนี้ ก็ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ร้าน อาร์มออโต้ซาวด์ หรือว่าแฟนเพจ แฟน YouTube ก็ ฝากไว้อีกสักรุ่นนึงนะครับสำหรับลำโพงบลูทูธ อาร์มออโต้ซาวด์ นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด คุณภาพเสียงครบ เบสกลางแหลมครบในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ ก็สนใจก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับลำโพงบลูทูธรุ่นนี้นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของเราก็จะเป็นระบบ สองจุดศูนย์ ในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมฟัง พร้อมไฟอะไรงี้ครบเลยนะครับ มีบริการส่งเก็บปลายทางนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ อาร์มออโต้ซาวด์ ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า YouTube ช่อง YouTube อาร์มออโต้ซาวด์ นะครับ หรือจะเป็นทาง TikTok ก็มีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเป็นช่อง YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับ ก็ขอให้เข้ามาชมกันเยอะๆนะครับ เข้ามาติดตามกันเยอะๆ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เพจ อาร์มออโต้ซาวด์ ครับ หรือว่า แอดไลน์เบอร์โทร ศูนย์หกสาม เก้าหนึ่งเก้า แปดเจ็ดแปดห้า นะครับ หรือถ้าด่วน หรือว่าถ้า ต้องการสั่งโดยตรงกับผมก็โทรหาผมได้เลยครับ เบอร์นี้ครับ ศูนย์หกสาม เก้าหนึ่งเก้า แปดเจ็ดแปดห้า นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ ก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ฟังกันหน่อยนะครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวมารีวิวฟังเสียงกันหน่อยครับ